นายกรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของระบบการศึกษา และผลักดันนโยบายเพื่อจะกระตุ้นการเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงเมื่อทราบข่าวกำหนดการนายกรัฐมนตรีลงปฏิบัติภารกิจที่จังหวัด songkhla ในวันพรุ่งนี้ และจะมาเยี่ยมให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงเป็นครั้งที่ 2 หลังจากเมื่อปีที่แล้วเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2565 นายกรัฐมนตรีได้เคยมาเยี่ยมให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงเป็นครั้งแรกมาแล้วทำให้ทุกคนต่างดีใจพร้อมรอต้อนรับนายกลุงตู่อย่างอบอุ่น และไม่พลาดที่จะขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ตลาดกิมหยงถือเป็นแหล่งรวมของกินของฝากที่สำคัญใจกลางเมืองหาดใหญ่ เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้ามาหาดใหญ่แล้วไม่ได้มาช้อปปิ้งที่ตลาดกิมหยงถือว่ายังมาไม่ถึงหาดใหญ่ ตลาดกิมหยงถ้าเปรียบเสมือนคนก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร ยืนหยัดเคียงข้างชาวหาดใหญ่มาในทุกสถานการณ์ค่ะ
โดยทางด้านพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงบอกว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ได้มีการปรับรูปแบบการขายมาขายออนไลน์นะครับเพื่อช่วยกระตุ้นยอดขาย ประกอบกับรัฐบาลมีโครงการคนละครึ่ง ซึ่งร้านค้าในตลาดกิมหยงเกือบทุกร้านเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเป็นการจูงใจลูกค้าในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนี้ก็จะขายดีมากครับถือเป็นโครงการที่ดีมาก ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน รวมถึงนโยบายปลดล็อกการเข้าประเทศของนักท่องเที่ยว และการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องของรัฐบาล เป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีครับทำให้ตลาดกิมหยงกลับมาคึกคักอีกครั้งครับการลงพื้นที่ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงคาดหวังให้ท่านเนี่ยได้มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆ เพื่อให้มีเม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู เพื่อกระตุ้นให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้ฝากในเรื่องของระบบการศึกษาไม่อยากให้ครูเปิดสอนพิเศษ ซึ่งปัจจุบันเปิดกันมากขึ้น อาจจะมีมาตรการใดมาตรการหนึ่งออกมาบังคับใช้ และอยากให้ครูมีจรรยาบรรณในวิชาชีพมากขึ้น เพราะเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และเป็นอาชีพที่ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ครูจึงมีบทบาทอย่างมาก ปัจจุบันเด็กไทย IQ และ EQ ไม่ได้ไปด้วยกัน เวลาที่เด็กจะได้พักผ่อนวิ่งเล่นตามธรรมชาติของวัยก็กลับไม่มีเวลาต้องไปเรียนพิเศษ เพราะครูในปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ได้สอนลูกศิษย์ให้เต็มที่ในห้องเรียน แต่มักจะมาสอนเต็มที่ในการเรียนพิเศษทำให้โอกาสในการได้รับการศึกษาไม่เท่าเทียมกันค่ะ
ครับตรงนี้เองพี่น้องประชาชนก็อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้แก้ปัญหาอาจจะจ้างให้ครูที่เปิดสอนพิเศษเนี่ยมาออกหลักสูตรแทนการเปิดเรียนพิเศษนะครับทางนี้ก็จะได้นำหลักสูตรมาใช้ในการเรียนการสอนให้เหมือนกันทั่วประเทศเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเป็นการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองกับการศึกษาของบุตรหลานอีกด้วยครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับผมในฐานะที่เราเป็นประชาชนรากหญ้านะ ท่านเป็นนายกท่านปกติท่านก็ทำงาน ของท่านกว่าเราจะได้เจอพบเจอแบบ ใกล้ชิดอย่างนี้คงยากครับผมเพราะมีเลขามีแล้วก็ภารกิจของท่านก็เยอะเพราะท่านดูแลทั้งประเทศนะ เพราะฉะนั้นท่านลงมาในพื้นที่มาเจอพบปะกับประชาชนเนี่ย ดีใจมากๆครับผมมีโอกาสได้เจอก็ครับผม ก็อยากถ่ายรูปเหมือนกันครับผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรก็ได้ครับผมที่ผ่านมาก็ การกระตุ้นก็มีหลายๆโครงการก็ประชาชนก็ตอบรับดีครับผม แล้วก็ คิดว่าทางทีมงานเขาก็น่าจะมีแผนสำรองอยู่แล้วหรือว่าแผนที่ว่าอนาคตจะทำอย่างไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักขึ้นเพราะเราเปิดประเทศแล้วหลายๆอย่างก็เราให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจนี่คือ มองอย่างนี้น่าจะมีการพัฒนา ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะให้มันกลับมาปกติเหมือนที่เช่นที่ผ่านมาน่าจะประมาณอีก2 ปี ก็อยากฝากสักเรื่องหนึ่งครับผม ก็เกี่ยวกับเรื่อง อาชีพของครูอาชีพของครูนี่เป็นอาชีพที่มีเกียรติครับผมแล้วก็ เป็นอาชีพที่สร้างคนให้เป็นคนแล้วก็สร้างเด็กในวันนี้ให้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าคือจะพัฒนาประเทศก็ต้อง สร้างคนที่มีศักยภาพ ขึ้นมาพัฒนาประเทศฮะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ใส่ใจวิชาชีพนี้นิดมากกว่าที่เป็นอยู่ คือตั้งใจสอนมีจรรยาบรรณในวิชาชีพตัวเองบางคนอาจจะว่า รายได้ไม่พอใช้จ่ายก็เลย สอนในโรงเรียนเสร็จเนี่ยก็ ผมพูดบางคนนะไม่ได้บอกทั้งหมดนะบางคนครับบางคนก็อาจจะว่าสอนใน คาบเรียนสอนแค่ส่วนเดียวกักไว้ส่วนหนึ่งหรือว่าสอนพิเศษเงี้ยโรงเรียนสอนพิเศษเพิ่มเติมเงี้ยแล้วก็ค่อยเก็บรายได้ต่างตรงนั้น ถ้าเรามองผิวเผินอาจจะมองไม่เห็นว่าตรงนี้มันก็เป็นการคอร์รัปชันแบบหนึ่ง เพราะ คุณสอนเนี่ยคุณทำหน้าที่สอนคุณก็น่าจะถ่ายทอดเต็มที่ในห้องเรียน เด็กๆไม่จำเป็นต้องไปเรียนพิเศษไม่ต้องไปอะไรแล้ว ส่งเสริมให้เด็ก เท่าเทียมกันเพราะทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเราเคยบอกว่าการศึกษามันมีช่องว่าง ทั้งในเมืองกับชนบทหรือว่าชานเมืองจะต่างกันเพราะหลักสูตรของเรามันต่างกันถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้ช่วยแก้นิดนึงก็คือคนที่เก่งจริงๆที่ปัจจุบันเปิดโรงเรียนสอนพิเศษอะไรเนี่ยเชิญเข้ามาเขียนหลักสูตรให้กับรัฐบาลเลยเชิญมาแล้วก็ support เขาตรงไหนที่ว่าควรจ่ายเขาแล้วเราจะเห็นว่าเด็กในอนาคตเราเนี่ยทั้ง IQ ทั้ง EQ มันจะพัฒนาไปด้วยกัน
แต่พรุ่งนี้จะถ่ายรูปกับแกด้วยพรุ่งนี้ ตั้งใจไว้แล้วรอเพราะเราอยู่นี้เตรียมพวงมาลัยไว้แล้ว บอกว่าถ้าว่าเกิดแกได้เป็นนายกอีกใช่ไหม ก็ถามว่าบางสิ่งที่แกให้ก็เยอะนะ ก็เหมือนทุกอย่างว่าเหมือนเงินเยียวยาอะไร ยุคนี้มันก็เยอะ ไม่ใช่ว่าบางคนพอ นั่นแล้วด่ามันไม่ใช่ไง คือเรารัฐบาลทุกรัฐบาลอะนะมันก็ธรรมดาเหมือนกันหมดอะ เพราะว่าการบริหารประเทศมันก็ธรรมดาอยู่แล้วไอ้เรานี่ระบบรากหญ้าเราก็ค้าขายดีก็โอเค เพราะตอนนี้เราก็ถือว่าพอเมืองเปิดเราก็ขายดีไง เพราะตอนนี้การค้าขายชาวต่างชาติเข้าเยอะไง ยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เยอะมากโอเคอะ ธรรมดาถึงได้น้อยก็ช่างมันเถอะใช่ไหม ก็รัฐบาลจะเอาตังค์ที่ไหนมาช่วยเรานักหนาเราก็ หาเลี้ยงไปก็ธรรมดาเราก็อยู่แบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนอะธรรมดาเราก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวก็อยู่อย่างนี้แหละ เศรษฐกิจมันพูดยากอะเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจนี้มันก็ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะบ้านเราทีอะมันก็เป็นทั่วเหมือนกันหมด ทุกที่อะตอนนี้หาดใหญ่ก็ดีกว่าเพื่อนนะถ้าพูดถึงว่าระดับทางใต้นะมีหาดใหญ่กับภูเก็ตนี่ ที่ดีอยู่